ก็เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับใครที่รอ พี เอ ของ อารีเกเตอร์ ซึ่งวันนี้ก็ Grand Opening เป็นวันแรกเรียกได้ว่าขายดิบขายดีกันมากเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เราได้เห็นหน้าค่าตาของแผนประกันความคุ้มครองเนาะที่เขาปล่อยออกมา ขออนุญาตอธิบายความคุ้มครองให้ลูกค้านะคะ ที่ต้องการถือประกันอุบัติเหตุตัวนี้นะว่ามันคุ้มค่ายังไง น่าซื้อยังไง อย่างแรกทุกคน รับทุกอาชีพค่ะ รับทุกอาชีพไม่จำกัดอาชีพ ถามว่าประกันตัวนี้เป็นของบริษัทอะไร ประกันตัวนี้เป็นของกรุงเทพประกันภัยค่ะ ที่มา co กับโบรกเกอร์ของ อารีเกเตอร์ และออกแผนเป็น อารี Care ซึ่งไม่สามารถซื้อได้ที่อื่น มีขายที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ หนึ่ง รับทุกขั้นอาชีพ สอง คุณมีประกันอุบัติเหตุที่ไหนบ้างที่ให้คุณผ่อนได้หกงวด อืม ที่นี่ให้ผ่อนได้หกงวด ที่สำคัญทุนประกันที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่คุณดู ดูแผนที่สอง ทุนประกันปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม ทุนประกันเพิ่มขึ้นทุกปีในขณะที่คุณจ่ายเบี้ยเท่าเดิมค่ะ ต่ออายุปีที่สอง จ่ายเบี้ย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ทุนเพิ่มเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่ออายุปีที่สาม ได้ทุนเพิ่มเป็น หนึ่งล้าน จ่ายเบี้ยเท่าเดิม อันนี้คือที่เลิฟมาก มาดูข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ จ่ายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะเป็นสองเท่า คุณดูนะ จากอุบัติเหตุทั่วไป ห้าแสน ดูแผนสองนะ จากอุบัติเหตุสาธารณะเบิ้ลค่ะ หนึ่งล้าน อุบัติเหตุสาธารณะอาเช่นอะไร อาโดยสาร รถไฟเรือเมเนาะ เครื่องบงเครื่องบินนะจ๊ะ นั่นคือจากอุบัติเหตุสาธารณะ มาดูข้อ หนึ่งจุดสาม ค่ะ จากขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์หรือว่าถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายคุ้มครองให้ด้วยในวงเงินเท่าไหร่ ในวงเงินเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่น คุณ ปกติในเรื่องของการโดยสารรถจักรยานยนต์เนาะ ถ้าเราเรียนเนาะ ถ้าคนที่ขายประกันเนาะ มันจะอยู่ในข้อยกเว้นใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาคุ้มครองให้ ถ้าซื้อแผนสอง คุณจะได้ค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ และมีเงินชดเชยรายได้กรณีรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้พี่พูดถึงแผนสองนะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าจ่ายค่าปลงศพให้ด้วยในกรณีเสียชีวิตจากการอุบัติเหตุและก็เจ็บป่วยนะคะ ให้ที่ สองหมื่น เนาะ และมากไปกว่านั้นค่ะ ดูตัวสีแดงๆข้างบนที่เขาเขียนว่าพิเศษ รับฟรีบริการเสริมตัวแรกเขาบอกว่าบริการรถยกรถลากรถฉุกเฉินฟรี สามสิบ กิโลเมตรแรกไม่จำกัดอายุรถ คือยังไงล่ะคุณถือประกันอุบัติเหตุตัวเนี้ยได้รถยกรถลากไปด้วยเหรอ ใช่ค่ะ บริการรถยกรถลากตัวนี้ติดตัวเราเนาะ ติดตัวเราสมมติว่าวันนี้ฉันไปนั่งรถเพื่อน รถเกิดเสียเนาะ รถเกิดเสียก็ฉันถือประกันอุบัติเหตุตัวนี้ และประกันอุบัติเหตุตัวนี้มันมีบริการรถยกรถลากในกรณีฉุกเฉินให้ ก็สามารถใช้ได้ไม่จำเป็นต้องนั่งรถตัวเอง โอเคไหมคะนะจ๊ะ แต่ฟรีเฉพาะ สามสิบ กิโลเมตรแรกนะคะคุณ ต่อมาค่ะ บริการพ่วงแบตเตอรี่เนาะไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ รถใครก็ได้ไปเสียไปนั่งอยู่คันไหนก็พ่วงคันนั้นค่ะ บริการหาหมอออนไลน์ทางโทรศัพท์ฟรีหนึ่งครั้ง และเข้าโรงพยาบาลในเครือไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ซึ่งเวลาเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลในเครือไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมี คิว อาร์ code ส่งให้ลูกค้าให้ลูกค้าสแกน แล้วก็ให้ลูกค้าตรวจสอบว่าภายในบริเวณใกล้ๆลูกค้าเนี่ยมีโรงพยาบาลไหนบ้างที่เป็นโรงพยาบาลในเครือนะจ๊ะ และนี่ก็คือแผนประกันอุบัติเหตุ อารี Care นะคะสำหรับคนโสดๆเนาะ และถ้าจะซื้อเป็นครอบครัวก็ไปซื้อตัว อารี Family เนาะแม่หนึ่งผู้ปกครองหนึ่งคุ้มครองลูกสองก็เดี๋ยวคลิปนี้เราพูดเฉพาะ อารี Care ก่อนนะที่สำคัญเธอผ่อนได้หกงวดค่ะ ทุกงวดหารเท่ากัน ถ้าสนใจนะคะ อยากที่จะถือประกันอุบัติเหตุไว้ให้แบบว่าอุ่นๆใจสักฉบับหนึ่งก็ลองเลือกดูว่าเราจะรับแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่หรือว่าแผนห้าดีนะคะ ซึ่งคุณผ่อนได้หกงวดค่ะ ถือไปอุ่นใจเล่นๆเนาะนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้ค่ะ พร้อมที่จะดูแลเป็นที่ปรึกษาเป็นทุกๆอย่างให้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้แล้วก็เบอร์โทรนี้นะคะ